بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตเรานะครับได้ให้เรา ได้นอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะ พาตัวของเรานั้นมาสู่มัสยิดนะครับเพื่อ ละหมาด สุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นญะมาอะห์นะครับตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง อันนี้ครับเป็นวาระของชีวิตที่เรานั้นได้ตั้งเจตนาตั้งเนียตเอาไว้นะครับว่าชีวิตเราที่เหลือหลังจากนี้นะครับเราจะพยายามทุ่มเทนะครับตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในการทำความดีแล้วก็งดเว้นหลีกห่างจากความชั่วต่างๆนะครับตอบรับคำเรียกร้องของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการปฏิบัติตามสุนนะห์ปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านนะครับที่ท่านได้ปฏิบัติเอาไว้แล้วก็สั่งเสียเอาไว้ด้วยนะครับว่าอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนัลมะฮดีนะตะมัสสกูบิฮาวะอัดดูอะลัยฮาบินนาวาญิสนะครับจำเป็นบนพวกท่านทั้งหลายนะครับอันนี้คำสั่งเสียท่านรอซูลนะครับว่าจำเป็นบนพวกท่านทั้งหลายเหลือเกินนะที่จะต้องปฏิบัติตามแบบฉบับของฉันแล้วก็แบบฉบับของบรรดาคอลิฟะห์ที่ปราดเปรื่องที่ได้รับทางนำเนี่ยนะ จากฉันเนี่ยนะ ให้เราได้ปฏิบัติตามนะแล้วก็จงยึดมั่นจงดำเนินจงปฏิบัติ ให้ต่อเนื่องแล้วก็เหนียวแน่นนะเสมือนกับที่ ท่านขบกัดมันด้วยฟันกรามนั่นเองคือให้ทำอย่างจริงจังนะครับให้ทำ อย่างมุ่งมั่นนะครับแล้วก็เด็ดเดี่ยวนะครับแล้วก็ไม่ต้องหวั่นเกรงนะครับ คำติฉินนินทาหรือคำกระแนะกระแหนต่างๆนะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราน่าจะต้อง ปรับวิธีคิดของเราให้ดีนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับว่าฟะลาตักชะวุนนาซะวัคเชานีนะครับพวกเจ้าทั้งหลายนั้น จงอย่ากลัวมนุษย์ แต่จงกลัวข้า นี่คือคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรากลัวถ้าเรากลัวมนุษย์จะว่าไอ้นี่ไปทำตามซุนนะห์เหรอจะเป็นคณะใหม่เหรอจะเป็นวะฮบีจะเป็นนั่นจะเป็นนี่อันนี้มันเป็นคำพูดของคนที่เปิดปากโดยที่ไม่ได้เปิดสมอง นะครับเราก็ต้องซอบัตอดทนนะครับก็อย่าไป ตั้งอย่าไปหวั่นไหวนะครับแต่สิ่งที่เราน่าจะต้องตั้งมั่นก็คือการยึดมั่นแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รอซูลของพระองค์นั่นเองอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลได้สั่งไว้กำชับไว้นั่นเองนะครับวะอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอฮีมะฮดีตะมัสกูบิฮาวะอัดดูอะลัยฮาบินนาวาญิซนี่เป็นคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกทางออกให้กับเราซึ่งเป็นบ่าวของพระองค์ นะครับว่าถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะหรือ ถิ่นที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันเป็นอุปสรรค มันมีสิ่งกีดขวางมันมีศัตรูที่คอยห่วงห้ามเราไม่ให้ทำรงไว้ซึ่ง สัญลักษณ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ให้เราได้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถ้าเราสามารถที่จะต่อสู้ต่อกรได้เราก็จะต้องต่อสู้นะต้องป้องกันแต่ถ้าเราดูแล้วมันไม่มีหนทางอะไรแล้วที่เราจะต้องต่อสู้แล้วมีแต่ถูกกดขี่ถูกข่มเหงต่างๆไม่ให้ปฏิบัติตามแนวทางของอัลลอฮฺและรอซูลนะครับอัลลอฮฺบอกว่าถิ่นที่อยู่แผ่นดินของเรานั้นกว้างขวางนะครับ อัลลอฮฺได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัซซุมัรนะครับซูเราะห์ที่39อายะห์ที่10นะครับอัลลอฮฺบอกว่ากุลยาอิบาดียัลลซีนาอามานุตตะกูร็อบบะกุม ลิลลซีนะอัห์ซะนูฟีฮาซิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะอัรดุลลอฮิวาซิอะฮ์อินนามายุวัฟฟะศอบิรูนะอัจเราะฮุมบิฆอยริฮิซาบ นะครับอายะห์นี้อัลลอฮฺบอกเอาไว้นะครับว่าจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดให้ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมาประกาศกับอุมมะห์ของท่านนะครับว่าโอ้ปวงบ่าวผู้ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ยนะ บอกกับบรรดามุมินผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะทั้งที่เป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธาแล้วนะครับบอกอะไรครับนะ อิตตะกุลลออิตตะกูร็อบบะกุม ลิลลซีนะอัห์ซะนูฟีฮาซิดดุนยาฮะซะนะจงยำเกรงพระเจ้าของพวกท่านเถอะบอกให้ยำเกรงพระเจ้าให้ยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่เป็นผู้ที่มีอีหม่านแล้วนั่นแหละ ก็หมายรวมว่า ถึงเราจะมีอีหม่านเป็นผู้ศรัทธาแล้วก็จริงนะครับแต่อีหม่านของคนเรานั้นมันมีขึ้นมีลงเช้านี้อาจจะอีหม่านมากแต่พอตกกลางวันตกเย็นอาจจะเหลือน้อยลงหน่อย นะหรือตอนเย็นอีหม่านมากแต่เช้าเนี่ยอาจจะ อีหม่านน้อยหน่อยนะบางทีก็ไม่ตื่นละหมาดซุบฮีนะ เพราะอะไรเพราะชัยฏอนเนี่ยมันพยายามที่จะขัดขวางเราอยู่ตลอดเวลา นะครับพยายามไม่ให้เราเนี่ยนะครับปฏิบัติตาม สุนนะของตอรอซูลไม่ให้เรานั้นปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็พยายามส่งเสริมเราในทางที่ผิดในทางที่ผิดนะอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ เป็นศัตรูที่คอยที่จะชักนำเราออกไปนอกเส้นทางของศาสนาท่านนบีอัลเลาะห์ตะอาลาเครื่องบอกท่านนบีบอกว่าจงยำเกรงพระเจ้าของพวกเจ้าเถิดนะสำหรับผู้ที่ทำความดีในโลกนี้ก็จะได้รับการตอบแทนด้วยความดี นะใครที่ทำความดีใครที่มุ่งมั่นใครที่รักษาอามัลอิบาดะห์ของเขา ไม่ใช่เรื่องละหมาดอย่างเดียวนะครับทั้งการบริจาคทั้งการช่วยเหลือคนที่เป็นมือล่างนะครับช่วยเหลือเด็กกำพร้า คนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับตามที่เราใช้เอาไว้นะครับ อ่านอัลกุรอานถือศีลอดคือทำตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกว่าคนที่ทำความดีนะก็จะได้รับการตอบแทนนะ ด้วยความดีนั่นเองนะแล้วก็ แผ่นดินของอัลลอฮ์นั้นกว้างใหญ่ไพศาล นะครับตรงนี้แหละครับอัลลอฮ์บอกแผ่นดินของอัลลอฮ์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลเพราะฉะนั้นสถานที่อะไรที่เราอยู่เนี่ยถ้ามันเป็นอุปสรรคอย่างมากมายเนี่ยเราก็จะต้องอพยพเหมือนกับ คนในยุคท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในมักกะฮ์ช่วงแรกๆที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนำอิสลามมาเผยแพร่นะครับก็มีการต่อต้านนะครับมีการกดขี่ข่มเหงคนที่เป็นทาสคนที่เป็นคนยากไร้ในเมืองมักกะฮ์เนี่ยนะครับต้องถูกผู้ที่มีอำนาจเนี่ยกดขี่แล้วก็ทารุณนะเพราะอะไรเพราะมาศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้วก็รอซูล แล้วก็ยืนหยัดที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์และก็รอซูลก็ถูกทำร้ายถูกทารุณต่างๆนานาถูกจับขังถูกเฆี่ยนถูกโบยอะไรต่างๆนี้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยมีอายัดนี้ลงมาเพื่อที่จะให้บรรดามุอ์มินผู้ศรัทธานั้นนะได้อพยพกันไปก็อพยพไปยังอาบิสซิเนียกันนะไปอยู่อาบิสซิเนียตามคำแนะนำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะตามโดยท่านยะฟัรนะไปเพราะที่นั่นนะจะมีผู้ปกครองที่เป็นคนที่เป็นธรรมนะในกษัตริย์นายาชีนั่นเองนะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งหนึ่งเป็นอุทาหรณ์หนึ่งที่ทำให้เราได้คิดว่านั้นการธำรงไว้ซึ่งสัญลักษณ์ของอิสลามนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่เราอยู่ในแผ่นดินที่ไม่ได้มีการกดขี่ข่มเหงแผ่นดินที่อิสระเสรีในการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของศาสนานะครับแต่ว่ามุสลิมหลายคนก็ยังเพิกเฉยทำเบาความแล้วก็ไม่รักษา สัญลักษณ์ของความเป็นมุสลิมนะครับ ไม่รักษาธำรงไว้ซึ่งเสาหลักของศาสนาก็คือการละหมาดนั่นเอง นะ รอซูลบอกอัศลาตุอิมาดุดดีนฟะมันตะรอกะฮาฟะกัดฮะรมัดดีนนะครับถ้าจริง การละหมาดนั้นคือเสาหลักของศาสนานะครับใครที่ละทิ้งการละหมาดนะเท่ากับเขาเนี่ยกำลังจะทำลายศาสนา นะครับ ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นมุสลิมเนี่ยแต่ไม่ได้ธำรงไว้ซึ่งคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์คือเอาชื่อเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะเป็นมุสลิมกันก็เฉพาะฤดูหรือเฉพาะเวลามีงานเทศกาลแต่งตัวกันสวยงามนะครับแต่เวลางานจบแล้วก็คือจบ นะ ก็ไม่ได้สนใจเรื่องราวของศาสนาไม่ได้สนใจเรื่องคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นประโยชน์ของดุนยานี่สำคัญกว่าคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแม้จะทำตามแบบฉบับทำตามสุนนะท่านนบีก็ไม่ยอมที่จะปฏิบัติไม่ยอมใส่ใจถามว่าที่เราพยายามที่จะยืนหยัดในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่างๆเพราะอะไรนะครับเพราะเรารักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจึงต้องทำตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่าเราเหนื่อยไหมก็อาจจะมีบ้างในการเหน็ดเหนื่อย แต่นั่นคือการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะอัลลอฮฺบอกในอัลกุรอานนะครับว่า กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ มุฮัมมัดจงประกาศนะใครก็ตามที่เขาบอกว่าเขารักอัลลอฮ์เนี่ย แล้วเขาจะต้องทำยังไงฟัตตะบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮ์นะดังนั้นจงปฏิบัติตามฉันก็คือให้ปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง ยุฮบิบกุมุลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์จะรักพวกท่าน ถ้าเรารักอัลลอฮ์ก็ต้องปฏิบัติตาม ท่านนบีมุฮัมมัดแล้วอัลลอฮ์ก็จะรักเรา นี่แหละครับคือคำตอบเหตุผลทำไมเราถึงต้องทำตามสุนนะห์อย่างเคร่งครัดนั่นเองนะ หลายๆคนก็อาจจะมองข้ามคำสั่งตรงนี้ไป นะครับคิดว่าเออเราเป็นมุสลิมแล้วเราละหมาดแล้วก็แล้วกันที่ไหนก็ได้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องช่วยกันฟื้นฟูแล้วก็ช่วยกันปรับ ชักชวนกันให้ได้รู้ถึงความสำคัญตรงนี้นะครับถ้าเรามีอุซรมีอุปสรรคมีความยุ่งยากเดือดร้อนบางสิ่งบางอย่างอันนั้นก็เป็นข้อผ่อนปลนเขาว่ากันไปตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเราอยู่อย่างสุขสบายอย่างปกตินะครับ เราก็จะต้องพยายามนะครับรักษาไว้ซึ่งสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการมาร่วมกันในการละหมาดที่เป็นญะมาอะห์นั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกว่า บรรดาความแผ่นดินของอัลลอฮ์กว้างใหญ่ไพศาลนะแผ่นดินของอัลลอฮ์กว้างใหญ่ไพศาลถ้าตรงนี้มันมีอุปสรรคเหลือเกินเนี่ยเราก็พิจารณาดูนะมาอยู่ตรงไหนที่เราสามารถที่จะรักษาสัญลักษณ์ของอิสลามได้มาละหมาดได้มามัสยิดได้อ่านอัลกุรอานได้ถือศีลอดได้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อหนึ่งนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแรงจูงใจอันหนึ่งเวลาเราจะเลือกหาที่อยู่เนี่ยนะครับเราก็จะต้องดูว่าอยู่ใกล้มัสยิดไหมเราสามารถจะไปมัสยิดได้หรือไม่แค่นั้นเอง นะครับถ้าไปอยู่ในทำเลที่มันไม่มีมัสยิดอยู่เลยเนี่ยแล้วเราจะทำอย่างไร นะครับ บางคนก็บอกว่าเอาก็มันเป็นความจำเป็นอันนั้นก็เราก็พิจารณาเอาแล้วกันว่าเราจำเป็นแค่ไหนเราแก้ไขได้ไหมตรงนี้นั้นมุสลิมกับมัสยิดเนี่ย มันห่างกันไม่ได้ มันชีวิตจะต้องผูกพันอยู่กับมัสยิดอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะหนึ่งในเจ็ดจำพวกที่จะรับร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์นั่นคือคนที่หัวใจของเขานั้นผูกพันอยู่กับมัสยิดอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่วันนี้จะมีใครมาละหมาดที่มัสยิดบ้างไหมได้เวลาละหมาดแล้วเราไม่สามารถที่จะมาได้แล้วมันจะมีใครไหมอะไรต่างๆพวกนี้ มีความผูกพันอยู่กับมัสยิดอยู่ตลอดเวลานะหนึ่งในเจ็ดจำพวกที่จะรับร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์นั่นเองอัลลอฮฺบอกต่อไปนะครับว่า อินนามายุฟัศซอบิรูนอัจรฮุมบิฆอยริฮิซาบแท้จริงบรรดาผู้ที่อดทนนั้น จะได้รับการตอบแทนรางวัลของพวกเขาอย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องคิดคำนวณ นะก็คือคนที่อดทนในการที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอดทนที่จะปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างนะอาจจะมีข้อจำกัดบางสิ่งบางอย่างนะอาจจะมัสยิดอาจจะอยู่ไกลไปสักนิดนึงแต่เรามีรถเนี่ยนะ กุญแจรถมีขับได้ขับมาเลยหรือรถไม่มีเรามีจักรยานมีมอเตอร์ไซค์ขี่มาใช้มันไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือถ้าเรายังมีกำลังวังชาดีเดินมาไหวเดินมาทุกก้าวที่เราเดินมามัสยิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลบล้างบาปให้ แล้วก็เวลากลับอัลลอฮฺก็จะอภัยโทษให้เพิ่มพูนความดีให้ นะครับมันอยู่ที่สำนึกอยู่ที่ความมุ่งมั่นของเราหัวใจที่เข้มแข็งอีหม่านที่แข็งแกร่งเท่านั้นแหละครับที่มันจะเอาชนะการกระซิบกระซาบของชัยฏอนได้แล้วก็จะพาตัวเรานะครับมาสู่มัสยิดมาสู่การตอบรับการเรียกร้องของอัลเลาะห์ตะอาลาได้นั่นเองนะครับอัลเลาะห์บอกว่าแท้จริงบรรดาผู้อดทนนั้นนะจะได้รับการตอบแทนรางวัล ของพวกเขาอย่างสมบูรณ์โดยที่ไม่ต้องคิดคำนวณคนที่อดทนคนที่ซอบัตนะครับแต่เขาอดทนได้เขาซอบัตได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนให้ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์โดยที่ไม่ต้องคิดคำนวณเลยนะครับเราก็ต้องคิดดูนะครับว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปสุขภาพเราที่ยังดีอยู่เนี่ยนะครับเราดูว่าคนอายุเดียวกับเรารุ่นราวเดียวกับเราเนี่ยนะครับจบชีวิตไปกันแล้วก็เยอะเจ็บป่วยนอนติดเตียงก็เยอะแต่สำหรับเราเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ยังให้เรามีความสามารถนะครับยังเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้นะครับก็ให้เรานั้นใช้ ชีวิตของเราใช้เวลาที่เหลือของเราในดุนยาเนี่ยในการทุ่มเทในการตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์ขณะเดียวกันภารกิจในดุนยาที่มีอยู่เนี่ยเราก็จะต้องทำด้วยควบคู่กันไปนะครับอย่าไปละทิ้งนะครับบางคนก็ทิ้งเลยไม่ทำอะไรเลยในดุนยาเนี่ยกลายเป็นทำตัวเองให้เป็นภาระกับคนอื่นในสังคมอีก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ นะอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องปรับวิธีคิดดูแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้แต่ท่านเป็นรอซูลของอัลเลาะห์นะครับท่านก็ยังทำนะภารกิจในดุนยาจะทำบ้านทำงานบ้านทำอะไรต่างๆช่วยครอบครัวอะไรต่างๆท่านทำได้หมดนะครับนั่นเองนะครับอัลเลาะห์บอกอย่างนะครับนะว่า กุลอินนีอุมิรตุอันอาบุดัลลอฮะมุคลิศัลละฮุดดีนนะครับอัลเลาะห์บอกว่าจงกล่าวแทนมุฮัมมัดแท้จริงฉันน่ะได้ถูกบัญชาให้เคารพดีต่ออัลเลาะห์โดยเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ใจในศาสนาของพระองค์ นะอัลเลาะห์ให้ท่านนบีมาประกาศนะครับว่าฉันเนี่ยได้ถูกบัญชาให้เคารพภักดีต่ออัลเลาะห์นะครับ ประกาศอันนี้ก็เพื่อให้เราเนี่ยได้รู้นะได้ตระหนักว่าเราเองก็เช่นเดียวกันนะถูกใช้ให้เคารพดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แล้วก็ เป็นผู้มีความบริสุทธิ์ใจในศาสนาต่อพระองค์แล้วต้องมีความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยไม่ใช่ทำ ภักดีต่ออัลเลาะห์ แฝงด้วยกับความตะกับบรโอ้อวดต่างๆไม่ใช่นะครับทำด้วยความอิคลาสทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทำด้วยความสำนึกในฐานะที่เราเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องกลับไปพบกับพระองค์นะครับแล้วก็กลับไปรับการสอบสวนนะถึงการกระทำของเราที่อยู่ในดุนยานี้นั่นเองนะครับทุกอย่างอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้อย่างครบถ้วนแล้วก็ยุติธรรมนะครับก็ขอให้เรานั้นได้ช่วยกันขอดุอานะครับขออัลเลาะห์ตะอาลานั้นได้โปรดรับนะครับการทำอามัลอิบาดะห์ของเรานะครับแล้วก็อภัยโทษในบาปกรรมความผิดต่างๆให้กับเราแล้วก็ขอพระองค์ได้ให้หัวใจเรามีความเข้มแข็งนะครับให้เรายืนหยัดในศาสนาของพระองค์นะครับจนกว่า ลมหายใจสุดท้ายในดุนยาเราน่าจะออกจากร่างไปนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอะกูลุกอลิฮาซาฟัสตักฟิรุลลอฮิมะลีวะละกุมวะลิซาลมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตักฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์